อนุทินสั่งตรวจเข้มค้ามนุษย์ ยาเสพติด ผู้มีอิทธิพลกำชับรายงานผลทุกเดือน รองนายกอนุทินสั่งการใช้กลไกปกครองทุกระดับบังคับใช้กฎหมายขับเคลื่อนจัดระเบียบสังคม เข้มสถานบริการยาเสพติด การค้ามนุษย์อาวุธปืนการพนันเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลกำชับรายงานผลทุกเดือน ถือเป็น เค พี ไอ ประเมินผลปฏิบัติราชการ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวไตรศุลีไตรสรณ์กุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่า จากที่รัฐบาลมีนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติด และการปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบ และกระทรวงมหาดไทย มีนโยบายจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล เพื่อให้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย ดังกล่าวให้เกิดเป็นรูปธรรมนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีข้อสั่งการให้นำกลไกของฝ่ายปกครองในทุกระดับเข้ามาสนับสนุนปฏิบัติการ ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยได้ออกแนวทางขับเคลื่อนนโยบายจัดระเบียบสังคม และนายอนุทินได้มีข้อสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ให้ดำเนินการขับเคลื่อนตามแนวทางดังกล่าว เพื่อให้เกิดการผลักดันนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย เป็นไปในทิศทางเดียวกันสร้างความมั่นคงปลอดภัย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน นางสาวไตรศุลีกล่าวว่าตามข้อสั่งการของนายอนุทิน การขับเคลื่อนการจัดระเบียบสังคมทุกพื้นที่ ต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักการจัดระเบียบสังคม เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมไร้ระเบียบ และกฎเกณฑ์ รวมถึงปัญหาการไม่บังคับใช้กฎหมาย พร้อมกับใช้กลไก ฝ่ายปกครองทุกระดับในอำเภอปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกกองอาสา รักษาดินแดน สมาชิกอส เข้ามาสนับสนุนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเข้มงวด และจริงจังในการบังคับใช้กฎหมายจับกุมสืบสวนสอบสวน ในเขตปกครองที่ตนเองรับผิดชอบ นายอนุทินได้กำชับว่าการบังคับใช้กฎหมายจะต้ององค์ดำเนินการอย่างเข้มงวดกับทุกกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในพื้นที่โดยมุ่งเน้นการดำเนินการอย่างเข้มข้นสำหรับสถานบริการและสถานบันเทิงยาเสพติดการค้ามนุษย์การครอบครองและพกพาอาวุธปืนการพนันการติดตามและเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลโดยจะมีการติดตามประเมินผลดำเนินการต้องมีการรายงานผลการปฏิบัติงานทุกเดือนเป็นหนึ่งใน เค พี ไอ ประกอบการพิจารณาประเมินผลการปฏิบัติราชการด้วย นางสาวไตรศุลี กล่าว